เคยพาหลานผมตอนนั้นเนี่ยมั้งประมาณ9 ขวบ 10 ขวบอะไรเงี้ยมาที่ห้องเจอถุงยางอนามัยเราก็ตกใจตอนนั้นก็ตกใจตายห่าละ
ครับ ครับ ยังไงดี
ยังไงดี
อธิบายไงดี
ถุงยางเรืองแสงด้วยอันนั้นที่มีท่าด้วยนะฉีกซองบีบปลายและอากาศสวมรูดให้สุดโขดอย่างนี้เลยนะ
ครับ อ๋อ ฉีก บีบ ลูด อ๋อ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Bulletin Talk นะครับ EP นี้ผมบอกเลยครับว่า topic ของเราน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเราจะมาพูดคุยถึงประเด็นเรื่องของเพศ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการมีเพศสัมพันธ์ครับ รวมถึงการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย แล้วก็ถูกวิธีครับ แล้วก็การเปิดใจคุยเรื่องเพศในครอบครัว แล้วก็การพกถุงยางอนามัยเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนั่นเองครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณเอ็มดิเรกมูลนิธิ Path to Health นะครับ สวัสดีครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอ็มเดี๋ยวให้พี่เอ็มพูดถึงครับมูลนิธิ Path to Health นะครับว่ามีบทบาทแล้วก็หน้าที่ของการดำเนินงานอย่างไรบ้างครับพี่เอ็มครับ
การทำงานเรื่องสุขภาวะวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่การทำงานกับเด็กอย่างเดียวใช่ไหมครับก็จะเป็นคนที่อยู่ในรอบตัวเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เริ่มต้นที่ครอบครัวก่อนเนาะพ่อแม่คนในบ้านนะครับก็ไปที่โรงเรียนไปที่สาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยเนื้อหาต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่
ครับ อืม ครับ ครับ
เข้าถึงเด็ก
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องเพศนะครับ
ครับ ในฐานะที่พี่เอ็มอยู่ในจุดนี้ครับ พี่เอ็มคิดว่าคนในครอบครัวเนี่ยควรคุยเรื่องเพศเมื่อไหร่ดีหรือว่าเวลาไหนคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มที่จะพูดคุยเรื่องเพศครับ
ครับคือจริงๆการคุยเรื่องเพศเนี่ยคุยเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะ
อ๋อ
ถามเจิ้งก่อนเลยว่า
ครับ
ตอนเป็นเด็กเนี่ยเคยจับจูตัวเองไหมอันนี้พูดได้ใช่ไหมพูดจูได้ใช่ไหมครับ
โอ้โหเพลินเลยครับเพลินเรื่องนี้น่าจะพอๆพี่เอ็มแหละนะฮะประมาณสัก10ไปแล้วอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ โอเค โอเค
ครับผม
คือจริงๆเนี่ยถ้าเด็กเนี่ยเนาะถ้าเราดูพัฒนาการเด็กถ้าใครเคยเลี้ยงเด็กหรือว่าอยู่กับเด็กเล็กๆเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่เขาดื่มนมเขาพูดไม่ได้อยู่แล้วที่เขาจะเอามือสำรวจสัมผัสเพราะมันเป็นพัฒนาการใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย
ครับ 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 ครับ
การจับการสำรวจเนี่ยมันทำให้รู้สึกเพลิน
อ่าฮะเอ้ยเพลิน
ในมุมของเด็กใช่ไหม
เออ
และทีนี้ผู้ใหญ่ทำยังไงเวลาเด็กจับจูจับจิ้มตัวเองตั้งแต่เด็กๆอย่า
ก็คืออย่า ไม่ดี
มันจะเป็นยังไง
เฮ้ยทะลึ่งลามกนี่ฮะมันไม่ดี
ใช่ไหมครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะตีใช่ไหมครับเพราะบอกว่ากลัวว่าเด็กจะอยู่กับจุดนั้นแล้วเพลินหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆมันเป็นเรื่องถ้าเข้าใจเรื่องพัฒนาการคือพัฒนาการของเด็กใช่ไหม
ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับ
ทีนี้พอทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ยผู้ใหญ่ตีเด็กก็จะรู้แล้วว่า
อุ้ย
ห้ามทำทำไม่ได้
มันสิ่งไม่ดี
ใช่
อย่า
ถ้าจับแล้วมันจะใหญ่ขึ้น
อ่ะ
อย่างเงี้ยบวกหรือไม่บวก
เดี๋ยวผมล้วงเกงแป๊บนึงนะครับ
ตอนไม่ตอนเป็น <chuckles> แต่ตอนเป็นเด็กอ่ะ
ครับ
ความที่บอกว่าพอจับแล้วมันจะใหญ่ขึ้นอ่ะมันก็ไม่ได้มันก็กลัวมันก็รู้สึกว่าอุ้ยมันใหญ่มันน่ากลัวใช่ไหมมันน่ากลัวอะไรเงี้ยมันก็จะไม่จับ
ครับ มันคือเรื่องผิดครับผม ครับ
ให้ผู้ใหญ่เห็นใช่ไหมครับแต่พฤติกรรมเหล่านี้ถ้าเข้าใจเรื่องธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไม่หายไป
ครับ
เขาก็จะไปทำแต่ไม่ให้เห็นละใช่ไหม
ครับ อ๋อ ก็คือไม่ได้หยุดทำ แต่แค่ทำแล้วไม่บอกหรือทำแล้วไม่ให้เห็น
ใช่ ใช่ครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เด็กเริ่มมีคำถามพูดได้เริ่มพูดได้เขาก็จะถามว่าหนูเกิดมาจากไหน
ครับ อาเออใช่
นึกออกไหมคำถามนี้ยอดฮิตนะ
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าผู้ใหญ่ตอบว่ายังไงครับ
ก็เกิดจากความรักของพ่อและแม่โอ้คลาสสิกไหม
อันนี้คือผู้ใหญ่ที่แบบว่า
คลาสสิกเลย
ชนชั้นกลางอ่ะ
อะฮะ
อยู่ในชนชั้นกลางเนี่ยแต่ผู้ใหญ่บ้านๆอ่ะชาวบ้านๆอ่ะ
กระบอกไม้ไผ่ <laughs>
บอกไม้ไผ่ใช่ไหม อยู่เกิดจากกระบอกไม้ไผ่บ้างเก็บมาจากถังขยะไปรษณีย์เอามาส่งแต่ถ้าผู้ใหญ่ตอบแบบที่เจิ้มตอบเมื่อกี้ก็ดีใช่ไหมครับเกิดจากความรักของพ่อกับแม่นะตอนที่แม่ท้องพ่อก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดีมันดูเป็นความรักอ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ เด็กมันก็จะงงๆกับคำตอบแบบนั้นเนาะแต่เราสามารถตอบได้ครับว่ามันเกิดจากความรักแล้วพ่อแม่รักกันมีเพศสัมพันธ์กันแต่งงานกันมีเพศสัมพันธ์กันเกิดเป็นหนูออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอ๋อ
มันก็จะดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยแต่ไม่ต้องลงลึกว่าพ่อแม่เอากันท่าไหน
ครับ อ๋อๆแบบอ๋ออา
เอานะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
เดี๋ยวเขาก็จะเรียนรู้เองซึ่งมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่า ถามได้ไม่ได้ผิดอะไรเงี้ย
ครับอืมก็
เนาะดังนั้นสิ่งสำคัญอันคือห้ามตกใจ
ครับ
อาบน้ำกับลูกอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
นึกมาพ่อแม่ก็จะอาบน้ำกับลูกใช่ไหมครับเด็กก็จะถามว่าทำไมของพ่อมีขนทำไมของหนูไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ อา ครับผม
พ่อแม่ก็จะตกใจแล้วก็ตวาดไปด้วยความแบบไม่ใช่เรื่องของเด็กโตมาก็รู้เองแหละอะไรเงี้ยซึ่งเด็กมันก็ไม่ได้คำตอบไง
อืม แต่จริงๆคือวิธีที่ถูกต้องก็คือเราก็ควรจะเริ่มปลูกฝัง แล้วก็
ใช่ตั้งแต่
ถ้าเรามีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กก็จะทำให้เหมือนเด็กคนนั้นโตมาก็คือจะเปิดใจมากยิ่งขึ้นแล้วเหมือนมีอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง
เด็กๆอ่ะ ใช่ครับอย่าคิดว่าเด็กมันไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
คือจริงๆเด็กเขารู้เรื่องครับว่า มันเป็นเรื่องราวแบบไหน
อืม
ผมเคยพาหลานผมตอนนั้นเนี่ยมั้งประมาณ9 ขวบ 10 ขวบอะไรเงี้ยมาที่ห้องเจอถุงยางอนามัย
ครับ ครับ
หยิบออกมาเล่นก่อนเลยหยิบออกมาปุ๊บเราก็ตกใจตอนนั้นก็ตกใจตายห่าละ
ครับ ยังไงดี
ยังไงดี
อธิบายไงดี
ถุงยางเรืองแสงด้วยอันนั้น
โอ้โฮคุณเอ็ม
เสียดาย
อ๋อครับ
ชีวิตปี๊ดแล้วในใจคือปี๊ดละก็นึกขึ้นได้ว่ามันก็เป็นโอกาสนะที่เราจะได้ตอนนั้นเริ่มทำงาน
ครับ ครับ พูดคุย
เรื่องเพศแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่า หนูคิดว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแกะเสร็จปุ๊บลองรูดดูก็ถามว่าพอรูดลงมาสุดแล้วมันเหมือนอะไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านึกไม่ออกเราบอกว่าเหมือนจูไหม
ครับ อะฮะ อะฮะ อะฮะ
เราถามนี้หูเขาบอกหูใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ใช่ถ้าโตขึ้นมาจูมันก็จะใหญ่ตามช่วงวัยนะอะไรเงี้ยแล้วเขามีไว้ทำอะไร
ครับ
ใช่ไหมเราก็บอกว่าเนี่ยก็เอาไว้ใส่ป้องกันใส่ที่จูเวลาจะมีเพศสัมพันธ์ในจูมันจะโดเนาะจูมันจะแข็งนะแล้วเอาใส่จูไปแล้วป้องกันไม่ให้น้ำอสุจิเนี่ยมันออกมาแล้วทำให้ผู้หญิงท้องอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
รู้ไหมที่บอกว่าอย่าคิดว่าเด็กไม่รู้เนี่ยคือ หลานทำหน้าตกใจแล้วก็บอกว่าอ้าว งั้นพ่อก็ไม่ใส่ถุงยางอะสิ
ครับ
เราก็บอกเฮ้ยเราก็ตกใจตอนเราก็ตกใจ
ตกใจว่าเฮ้ยรู้ได้ไง
รู้ได้ไงไปทำอะไรให้ลูกเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเราก็ถามว่าแล้วหนูรู้ได้ยังไงก็นี่ไงมีหนูนั่งอยู่นี่ไง
อ๋อ
เขานึกออกว่ามันคือป้องกันไม่ให้ท้องไม่ให้มีลูกนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นว่าตอนนี้ถ้าในมุมมองของคนทั่วไปบางท่านอาจจะมีชุดความคิดที่ว่าผู้ชายพกถุงยางอนามัยเป็นเรื่องปกติ แต่ผู้หญิงถ้าพกปุ๊บจะกลายเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่ดีทันทีเลย พี่เอ็มคิดว่าไงอ่ะ
รู้ไหมว่าในโรงเรียนเนี่ยเวลาไปจัดกิจกรรมเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิงมาขอถุงยาง
ก็น่าจะเป็นผู้ชายมากกว่า
เป็นผู้หญิง
จริงเหรอ
70% เลยเป็นผู้หญิงน้องผู้หญิงมาขอถุงยางแล้วก็เพราะว่าในช่วงวัยเนี้ยเด็กยิ่งเด็กผู้ชายเขาจะเขิน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเด็กผู้หญิงจะเข้ามาขอเนาะแต่มุมมองของการพกถุงยางในเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกมองไม่ดีครับเพราะว่าด้วยที่เราว่ามาแหละสังคมว่าผู้หญิงไม่ควร
ครับ ครับ อื
ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะต้องเป็นเรื่องรักนวลสงวนตัวนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมุมมองว่าเฮ้ยมันคือการรับผิดชอบนะ
ม ครับ ครับ
ใช่ไหมถ้าผู้หญิงไม่พกผู้ชายไม่พกครั้งนั้นใครเสี่ยงล่ะ ก็เสี่ยงทั้งคู่อ่ะ
จริงแล้วปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือ ผู้หญิงอ่ะ
อืม
เวลามีเพศสัมพันธ์กันผู้หญิงอ่ะอยากให้ใส่
อืม
แต่ผู้ชายอ่ะก็จะอ้อน
อืม
ไม่ได้ไหม
อืม
คืออาจจะมีชุดความเชื่อว่า ความรู้สึกมันไม่ได้
อืม
มันไม่ถึงมันเหมือนกินข้าวแล้วไม่อิ่ม อันนี้จริงไหม
ถ้าถามเรื่องฟีลเนี่ยจริงๆเนี่ยใส่กับไม่ใส่เนี่ยมันต่างกันจริงเนาะแต่ความรู้สึกหลังจากการมีเซ็กครั้งนั้นดีกว่า
ครับ
ระหว่างใส่กับไม่ใส่อันไหนมันรู้สึกดีกว่ากัน
อืมอ๋อใช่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 
นึกออกไหมถ้าไม่ใส่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ยกังวลมากเลยเนาะกูจะติดโรคไหมแฟนจะท้องไหม
ครับ
มันคิดสารพัดได้หมดเลยแต่ถ้าเราใส่แล้วเรามีเซ็กอย่างรื่นรมครั้งนั้นหลังจากนั้นเนี่ย มันรู้สึกไม่ต้องมากังวลเรื่องแบบนี้ไม่ต้องไปกังวลว่า
ครับ
จะเป็นโรคไหมใช่ไหมจะท้องไหมอะไรเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ใส่ถุงยางเขาบอกว่าถ้าครั้งแรกใส่ครั้งต่อไปต้องใส่มันก็จะชินไปเรื่อยๆลดโอกาสการไปสัมผัสแบบไม่ใส่อะนึกออกไหม
อืม ครับคุยกับพี่เอ็มเห็นภาพชัดเจนแล้วก็สนุกมากๆเลยครับสุดท้ายนี้ขอหนึ่งประโยคทัดใจนะครับของพี่เอ็มในด้านของการสร้างเสริมสุขภาวะทางเพศครับ
ครับ ครับ จริงๆที่เตรียมมาที่บ้านนะครับ
<laughs> เตรียมมาจากบ้านคือ
<laughs> เตรียมมาจากบ้านคือ ฉีกบีบรูดนะครับ
ฉีกบีบรูด
รูดครับ
ฉีกอะไรครับแล้วบีบอะไรแล้วรูดอะไร
ฉีกซอง
อ๋อ
บีบปลายไล่อากาศสวมรูดจริงๆมีท่าด้วยนะฉีกซองบีบปลายไล่อากาศสวมรูดให้สุดโขดอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับ อ๋อฉีกบีบรูดอ๋อ
ครับแต่อันที่เป็นสาระก็คือ
สาระก็คือ
<laughs> สาระก็คือ เรื่องเพศนะครับต้องรู้จักรับผิดชอบนะครับเลือกแล้วเราต้องรับผิดชอบนะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับทุกทางออกมีประตูนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอมากๆเลยครับขอบคุณมากครับส่วน EP หน้านะครับ The Bulletin Talk ครับจะพูดถึงเรื่องของอะไรหรือว่า topic อะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ